ใช่คุณหรือเปล่าที่อยากมีใบหน้าเข้ารูปแบบเกาหลี ซีเคทวี Serum and Mask คำตอบเพื่อใบหน้าสวยและดู V-shape ผสานการทำงานของซีรั่มและมาสก์ในหนึ่งเดียว โดยหลัก Bow Effect กระตุ้นการเผาผลาญไขมัน สร้างเซลล์ผิวใหม่ ช่วยให้ใบหน้าได้รูป เรียว สวยงาม ซีเคทวี Serum and Mask ใบหน้าสวย ปลอดภัย ไม่ต้องศัลยกรรม
ผิวหน้าหย่อนคล้อยและคางสองชั้น ถ้าสามารถลดไขมันใต้คางและแก้มได้แล้วล่ะก็ คุณก็จะเห็นความแตกต่างที่น่าตะลึง และถ้าสามารถลดรูปคางให้ดูเรียวสวยได้อีกล่ะก็ คุณจะดูสวยขึ้นมากเลยทีเดียว แต่ทุกความสวยเป็นไปได้ เราขอแนะนำให้คุณใช้ ซีเคทวี ซีเคทวี ได้รับการแนะนำให้ใช้จากแมกกาซีนความงามชื่อดัง สื่อมวลชนทั้งหลายต่างให้ความสนใจ เพราะผู้ใช้พิสูจน์แล้วว่า ซีเคทวี ทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไป ซีเคทวี ได้ถูกพิสูจน์ทางการแพทย์ภายในหนึ่งเดือน ทำให้ใบหน้าและคางได้รูปสวย ป้องกันไม่ให้ผิวหย่อนคล้อย ทั้งยังช่วยลดไขมันใต้ผิวหนัง แล้วรูปหน้าของคุณล่ะ แม้คางสองชั้นหรือสามชั้น ก็จะเห็นความแตกต่าง คางหย่อนคล้อย ใบหน้าที่ใหญ่ ขจัดไขมันส่วนเกิน ทำให้หน้าได้รูปสวย ซีเคทวี ปฏิกิริยาที่เผาผลาญไขมันด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ ใช่ มันได้ผลจริงๆ ถ้าคุณไม่เชื่อ ดูนี่
ผลจากการทดสอบพบว่า เมื่อเริ่มใช้ครั้งแรก สี่ สัปดาห์ต่อมาลดลง ไขมันใต้คางลดลง สิบจุดเจ็ด ถึง ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สามารถลดไขมันภายใต้ผิวหนัง ตรงนี้เป็นส่วนของไขมันใต้ผิวหนัง ที่ลดลงไปได้ถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย และมากถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
โดยปกติผิวหนังของคนเราเริ่มแก่ตัวลงเมื่ออายุย่างเข้าสู่ ยี่สิบห้า และไขมันส่วนเกินจะไปกองรวมกันอยู่ที่แก้ม กรามใหญ่คางสองชั้น ผิวหน้าหย่อนคล้อยจากไขมันรวมตัวกัน กรามใหญ่คางสองชั้น ไขมันที่คาง ปฏิกิริยาคาร์บอนไดออกไซด์ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ คุณอยากมีผิวหน้าที่ดูอ่อนเยาว์เรียวสวยเหมือนรูปถ่ายใช่หรือเปล่า
ไม่อยากเจ็บตัวกลัวว่าศัลยกรรมออกมาแล้วมันแบบมันไม่เหมือนอย่างที่เราคิดแล้วเราจะเสียใจแล้วมันก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ต้องสิ้นเปลืองเงินทองนะคะจำนวนมากไปกับการศัลยกรรมนะคะ
แต่นี่ไม่ใช่การศัลยกรรม และมันไม่ใช่การใช้ยารักษาราคาแพงๆ เพียงแค่ติดลมบนใบหน้าเพียง สาม ครั้ง คุณจะเห็นถึงประสิทธิภาพความเปลี่ยนแปลงง่ายๆ คุณทำเองได้ที่บ้าน เพียงแค่เซรั่มกับแผ่นมาสก์ คุณจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างบนใบหน้า ซีเคทวี แก้ปัญหาผิวหน้าหย่อนคล้อยและคางสองชั้น
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ดิฉันได้ใช้ติดต่อกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วคือดิฉันประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ ดิฉันพึงพอใจมากที่ฉันไม่ต้องไปทำศัลยกรรมนะคะ ไม่ต้องไปฉีดหน้า แล้วก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองเงินทองนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ได้หน้าที่เรียวเล็กลงด้วยวิธีง่ายๆที่สามารถทำเองได้ที่บ้านค่ะ ก็คงต้องใช้ไปอีกสักระยะหนึ่ง แล้วก็ต้องรอจากผลตอบรับจากคนรอบข้างนะคะ ว่าเขาจะเห็นเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกคิดว่าแค่แผ่นมาร์กเนี่ยมันจะสามารถทำให้หน้าเราเรียวเล็กลงได้ยังไงอะค่ะ แต่ว่าได้ทดลองใช้ครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็รู้สึกว่าประทับใจอะค่ะ ผลข้างเคียงไม่มีนะคะ คือรู้สึกว่ามีแต่ผลดีมากกว่า <laughs> เพราะว่าผลข้างเคียงคือรู้สึกว่าตอนแรกคือคันยิบๆใช่ไหมคะ ตอนที่เราทาตัวเซรั่มคิดว่าเออเราแพ้หรือเปล่า แต่พอไปอ่านตัวสรรพคุณนะคะ คือมันจะเหมือนเป็นตัวเอฟเฟกต์ที่เข้าไปช่วยเหมือนสลายไขมันบริเวณคางของเราอะค่ะค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็คือเราก็ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ในกล่องนึงเนี่ยมันจะมีตัวเซรั่มให้เรานะคะ แล้วก็บีบแล้วก็ทาบริเวณคางบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็เอาตัวแผ่นมาร์กมาร์กออกมา แผ่นนี้จะรู้สึกเย็นๆนะคะ มาร์กทิ้งไว้จะรู้สึกว่าผิวเราสดชื่นนะคะ แล้วจะมีอีกตัวนึงคือจะเป็นตัวล็อก ล็อกระหว่างหูสองข้างเงี้ยค่ะ ก็ล็อกทิ้งไว้ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ระหว่างที่เรารอเนี่ยก็เราก็สามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ร่วมด้วย เช่น ดูทีวี อ่านหนังสือ เล่นอินเทอร์เน็ตเงี้ยค่ะ ก็คือแป๊บเดียวก็ครึ่งชั่วโมงแล้วอะค่ะ พอลอกออกมารู้สึกว่า เออ หน้าเรามันดูตึงกระชับขึ้นจริงๆอะค่ะ ก็รู้สึกว่าประทับใจมากเลยอะค่ะ
ค่ะนุ่นนะคะค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของรูปหน้าของตัวเองเป็นอย่างมากนะคะ นุ่นจะเป็นคนที่มีแก้มเยอะมาก ซึ่งเวลาถ่ายรูปออกมาก็จะทำให้ดูบวมๆ น่าจะดูใหญ่นะคะทำให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ แต่พอได้มาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ ซีเคทวี Serum and Mask นะคะทำให้รู้สึกประทับใจในตัวผลิตภัณฑ์นี้ เพราะว่าช่วยกระชับรูปหน้าของนุ่นให้ดูเรียวลงนะคะ แล้วก็ปลอดภัย ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมค่ะ ทำให้นุ่นรู้สึกมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ใช่คุณหรือเปล่าที่อยากมีใบหน้าเข้ารูปแบบเกาหลี ซีเคทวี Serum and Mask คำตอบเพื่อใบหน้าสวยและดู V-shape ผสานการทำงานของซีรั่มและมาสก์ในหนึ่งเดียว โดยหลัก Bow Effect กระตุ้นการเผาผลาญไขมัน สร้างเซลล์ผิวใหม่ ช่วยให้ใบหน้าได้รูป เรียว สวยงาม ซีเคทวี Serum and Mask ใบหน้าสวย ปลอดภัย ไม่ต้องศัลยกรรม